ดูนี่ได้ มาเลย
C'mon Here!
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเนี่ยได้มาซื้อเนี่ยครับกาจาปอง <laughs> กาจาปองเต็มไปหมดเลยฮะเขาลดราคาอยู่59 บาทนะฮะจากที่เดอะมอลล์บางแคนะครับถึงวันที่30 กันยาเท่านั้นได้ดู เต็มไปหมดเลยนี่ได้มา นี่ดูว่าได้อะไรมาบ้างดู รีบอร์นะนี่แลมโบ้เห็นป่ะแลมโบ้นั่นละลูกละ59นะนะครับปกติมันลูกละ100 กว่าบาทนะฮะ เนี่ยให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ ดูฮะ น่าสนใจไหมฮะ ชอบอะมีให้เลือกเยอะแยะเลยเดี๋ยวดูอันนี้อะไรเหมือนตัวต่อนะครับนี่ก็ดูเหมือนธรรมก๊อตนะใครรู้เรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรก็บอกผมด้วยแล้วกันเอาที่ผมรู้จักนะเทียนหน่อย เอาอะไรดี นี่น้องตายน้องตายใช่ไหมตายน้องตายอันนี้เหมือนจะเป็น Alice in Borderland นะครับเป็นเหรียญ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมีตัวอะไรนะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ น้องหมึกน้องหมึกให้คุณนึกถึงเวลาเหมือนคุณเวลาเล่นจับฉลากชิงโชคครับดูนี่ได้มาเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเราได้อะไรกันมาบ้างบายก็ซื้อมานะครับทั้งหมดนะครับ8ลูกนะครับก็จะมีรีบอร์นนะครับรีบอร์นนะครับแล้วก็รีบอร์นแล้วก็รีบอร์นนะแล้วก็รีบอร์นอีกครับแล้วก็รีบอร์นอีกครับโอ้แล้วก็รีบอร์นฮะรีบอร์นเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้มีไนท์แมร์นะฮะเป็นเหรียญนะครับนี่ไนท์แมร์อันนี้เป็นทิงเกอร์เบลนะฮะถ้าใครรู้จักนะครับจากเรื่องปีเตอร์แพนที่ซื้อมาขนาดนี้เพราะว่าอยากได้แบบครบเซตเหมือนกันนะจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบรีบอร์นเหมือนกันแต่เห็นแล้วน่าสนใจก็ซื้อสะสมนี่ก็มีครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น จำชื่อไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าผมจำได้แบบแลมโบ้เงี้ย นี่ใครนี่ฮิบารินี่ฮิบาริดูไกลๆโอเคฮิบาริฮิบารินี่ฮิบาริ นี่รีบอร์นพระเอกของเราครับสึนะนะครับ ไนท์แมร์นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะนี่แกะให้ดู นะครับ เรียบร้อยนี่ครับเหรียญสวยงามมาก เนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยงามมาก59 บาทเองนะฮะสุดยอดจริงสำหรับใครนะครับที่สนใจนะฮะก็มาดูได้นะครับ30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะฮะสำหรับกาจาปองนะฮะยอด อุ้ยละลานตาจะไปหมดเลยอุ้ย
ขอขอบคุณสถานที่ห้างสรรพสินค้า The Mall บางแค ขอขอบคุณ Samsung Galaxy A5 สำหรับภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ